สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาแล้วท่านผู้ชมตามต่อลาวพัฒนาเลขนั่งเอาของปู่บุญชู มาแล้วท่านผู้ชม ได้เลขปู่บุญชูมาหวดนี้ฝันอีกล่ะท่านผู้ชม งวดวังหนึ่งหันบ่ฝันได้ท่านผู้ชมเพราะว่าปู่ส่งให้มือเลขออกมันก็เลยบ่ได้ฝันท่านผู้ชมงวดนี้หนูน้อยฝันอีกล่ะท่านผู้ชมถ้ามาฟังนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก่อนจะเข้ารายการท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้รวมทุกเซียน ถือว่าเป็นคลิปสรุปลาวพัฒนาของมือนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาท่านผู้ชม ปู่บุญชูสาวเยอรมัน แล้วก็อาจารย์ต้อยหลักกะรวมทุกเซียนก่อนหน้านี้ที่ได้วางลงไปท่านผู้ชม เอาท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อกลุ่มฟรีก็มีท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยวางฟรีทางกลุ่มไลน์และทางช่อง YouTube นะคะหากท่านใดที่ ถ้าแอดมินหนูน้อยทางช่อง YouTube โดนก็คือเข้ากลุ่มเด้อท่านผู้ชมเข้าไปลุ้นนำกันในกลุ่มท่านผู้ชม เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทักไลน์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะแอดมินหนูน้อยจะปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่เมมเบอร์บ่เป็นคลิกลิงก์เข้าไป คลิกเข้าไปแล้วพ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้าไปนำบอกว่าขอเข้ากลุ่มด้วยนะคะรอแอดมินหนูน้อยตอบกลับจ้าข่าวเด้อท่านผู้ชม อ่ะเข้ารายการกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนา ของปู่บุญชูท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอบคุณ ทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อที่ ได้ส่งแนวทางมาให้แอดมินหนูน้อย ได้วางทางช่อง แอดมินหนูน้อยกะส่งต่อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านได้มีโชคมีลาภกันเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดที่ถือกับเซียนใดแล้วอย่าลืมค่าน้ำชากาแฟให้เพิ่นนำเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็สิได้มีกำลังใจส่งแนวทาง มาให้แอดมินหนูน้อยได้วางส่งต่อพ่อแม่พี่น้อง ทางช่องเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือว่าเว้ากันตรงๆท่านผู้ชม เอามาเบิ่งแนวทางกันเลยท่านผู้ชม ของปู่บุญชูงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชมของปู่บุญชูหลุดกับบ่หลุดโดนดอกท่านผู้ชม เดี๋ยวก็กลับเข้ามา ฝนตกไหมท่านผู้ชม อยู่ที่กทมฝนตกนะคะ ตอนนี้ฝนตกแต่เช้าๆคุณท่านผู้ชม ที่ไหนฝนตกบ้างท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่กทมฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาพุ่นละท่านผู้ชม ตกปล่อยๆ ตกลิ่นๆ ตกแบบบ่เต็มที่ ตกแบบขี้คร้านจังใดบุท่านผู้ชม ฝนตกแน่บ่ตกแน่น่ะนะท่านผู้ชม ตกแล้วก็หยุด ตกแล้วก็หยุดท่านผู้ชม บ่ตกต่อเนื่องปานใดเอาท่านผู้ชมเลขปู่บุญชูแคปหน้าจอเอาด้วยค่ะเด้อ บัดที่นี่ก็สิบอกความฝันให้ฟังนำเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวมันสิลืมเว้าเลยเนาะค่ะเนาะ เลขนั่งเอาของปู่บุญชูนี่แปดหกหกเด้อท่านผู้ชม วิ่งรูดหกตัวเดียววิ่งรูดหกตัวเดียวนะคะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ได้เลขปู่มาก่อนหวยออกมื้อใดก็สร้างท่านผู้ชมแอดมินหน่อยจะฝันโลด ถ้ามื้อใดปู่ส่งมาให้ก่อนหวยออกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าส่งมาให้ยามมื้อเช้ามื้อเลขลาวออกบ่ฝันเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าบ่มีเวลาฝันอยู่แล้ว ได้เลขปู่มาตั้งแต่เมื่อวานเด้อท่านผู้ชม ปู่มาบอก ปู่โทรมาบอกตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อคืนนี้หนูน้อยฝันไหมท่านผู้ชม ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ล่ะท่านผู้ชม บ้านที่แอดมินหนูน้อยอยู่นี่ ฝันว่าญาติพี่น้องมานอนนำไหมท่านผู้ชม ญาติพี่น้องก็คือ เอื้อยของหนูน้อยนี่ล่ะท่านผู้ชม เอื้อยแท้ๆเลย เพิ่นมานอนนำเมื่อคืนนี่ บัดที่นี่อยู่บ้านหลังนี้ก็สิอยู่สองครอบครัวนะคะเนาะ หนูน้อยครอบครัวหนึ่งแล้วก็สิมีน้องไผ่อีกครอบครัวหนึ่งก็เป็นสองครอบครัวเมื่อคืนนี่ก็แม่นนอน เอื้อยมานอนนำก็เป็นสามครอบครัวเนาะท่านผู้ชม บ้านหลังนี้ ในความฝันนั้นนอนตอนกลางคืนได้ท่านผู้ชม หนูน้อยก็นอน มีแต่คนนอนหลับอะท่านผู้ชม ตื่นขึ้นมาจั่งใด บ้านที่นอนอยู่หลังนี้ล่ะท่านผู้ชม ประตูก็เปิดเป็นยามกลางคืนเด้ท่านผู้ชมพากันนอนบ่บ่ปิดประตู หรือว่าลืมปิดประตูนี่ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นเด้ ตื่นขึ้นมาอิหยังก็ยังหมดอยู่ในบ้านหลังนี้ แค่ว่าประตูกระจกนี่ก็เปิด ประตูหน้าบ้านแอดมินหนูน้อยนี่ก็เปิดออกหมดเลยท่านผู้ชม รถก็จอดเต็มหน้าบ้าน รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน ทั้งของเขาเจ้าทั้งของบ้านแอดมินหนูน้อยแหม บ้านเขาเจ้าปิดหมดอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าบ้านหลังเนี่ยพากันนอนบ่ปิดประตู ประตูหน้าบ้านก็บ่ปิด ประตูในบ้านก็บ่ปิดแหมท่านผู้ชม มีแต่คนนอนหลับ ก็คือว่าฝันจั่งซี้เด้ท่านผู้ชม ฝันแบบนี้ล่ะ บัดทีนี้ บ้านเลขที่แอดมินหนูน้อยอยู่เนี่ยบ้านเลขที่ยี่สิบแปดทับสองแปดหกไหมท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเห็นเลขมันตรงกันก็เลย มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังแอดมินหนูน้อยฝันเท่านี้ล่ะ เลขมันตรงกันไหมท่านผู้ชมบ้านเลขที่ยี่สิบแปดทับสองแปดหกเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าเลขปูนี่ปูให้รูด หกสองหกแปดได้ท่านผู้ชมมันตรงกับบ้านเลขที่หกสองหกแปดบ้านเลขที่แอดมินหนูน้อยอยู่หลังเนี่ย บ้านเลขที่ยี่สิบแปดทับสองแปดหกเด้อท่านผู้ชมเอา คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งแอดมินหนูน้อยกับวันเท่านี้ล่ะท่านผู้ชม ต่อมา เลขมันสิเข้าหรือว่าเลขมันสิจังใดนี่ท่านผู้ชม ต่อมาลาวพัฒนาของ สาวเยอรมันท่านผู้ชม สาวเยอรมันนี่ เข้านะคะเนาะงวดที่ผ่านมา หกกับสามกอดคอกันมาเลยท่านผู้ชมเลขเด่นกอดคอกันมาน้องสาวจับก็แตกเนาะค่ะเนาะสามหกตรงๆ ของสาวเยอรมันนี่ เพิ่นสิบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่า ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนเด้อค่ะเด้อตามสถิติแล้วให้บนออกล่างให้ล่างออกบนนะคะก็มีสถิติมาแล้วอย่าลืมไปกลับน้ำเด้อท่านผู้ชมของสาวเยอรมันเนี่ย เอามาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชมวิ่งรูดบน สาวเยอรมันนะคะ เด่นสี่กับแปด เน้นสี่แปดท่านผู้ชมเน้นสี่แปด ชุดกันชุดรองนะคะก็จะมีสี่หก สี่เจ็ด สองแปดและสามแปด เด็กเพิ่น สี่กับแปดเลขเด่นเพิ่นท่านผู้ชมบนนะคะล่าง วิ่งรูดหนึ่งกับเก้า เพิ่นบริฟันตัวเดียวไหมท่านผู้ชม ก็จะมีหนึ่งสอง เก้าสอง เก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด น้องสาวเพิ่นบริฟัน มาตัวเดียวเด้อท่านผู้ชมของเพิ่นมีสองตัว ของเพิ่นนี่น่าจะเน้นเน้นจับคู่ท่านผู้ชม น่าจะเน้นจับคู่นะคะเพิ่นเน้นมาสี่แปดคู่เดียวท่านผู้ชม อ่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อต่อมาก็จะเป็นของอาจารย์ต้อยรวมโชคนะคะเนาะ ขอบคุณทุกสำนักด้วยค่ะเด้ออาจารย์ต้อยงวดที่ผ่านมาหลุดท่านผู้ชมของอาจารย์ต้อย หลุดบ้างเข้าบ้างเด้อท่านผู้ชมแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ งวดนี้ท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเด้อค่ะเด้อจับคู่ก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แปดแปด แปดเก้า เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งมันเป็นเลขตัวกลับเด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยเขียนซับกัน เขียนซับวางกันไกลท่านผู้ชมตอนตอนเขียนน่ะ กับบไดเบิงนึกว่าเลขบ่ได้กลับโตก็เลย บ่ได้เบิงบ่ได้แนมไหมท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อเลขวิน เก้าแปดศูนย์หนึ่งท่านผู้ชม ถ้าจับคู่บ่เข้าเนี่ยก็เลขวินอาจารย์เข้าดีอยู่เด้อท่านผู้ชม แล้วก็เลขเด่นเนี่ย ดูเลขเด่น เลขเด่นอาจารย์ก็เข้าดีท่านผู้ชมจับคู่บ่เข้าแต่ว่า เลขเด่นอาจารย์เข้าดีแต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่เข้าจักโตนะคะเนาะเลขเด่น สี่กับห้าไม่เข้าสักตัว อ่ะมันก็เป็นธรรมดาละท่านผู้ชม อ่า เข้าแน่รุดแน่ เป็นของคู่กันเนาะค่ะเนาะให้กำลังใจกันเด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่เข้าก็ให้กำลังใจเพิ่นท่านผู้ชม ยามถืกก็ถืกนำเพิ่นอยู่ยามบ่ถืกก็ให้กำลังใจเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ต่อมาท่านผู้ชมก็จะรวมเซียนนะคะ ทุกตัวเลขที่แอดมินหนูน้อยว่าง บ่ได้แยกบนแยกล่างเด้อค่ะเด้อแล้วก็เลขบ่มีหลักพร้อม ไปกับบนล่างด้วยนะคะ ไปกับบนล่างด้วยเด้อท่านผู้ชม เอา พี่ เอฟ ซี สูตรที่หนึ่งถ้าใดที่ท่านเห็นก็มาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ เลขบ่มีหลักเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าอยู่หลักไหน ไม่มีหลักนะคะ หน่วยสิบร้อยก็ว่ากันไป สูตรหนึ่งสูตรสองของพี่สาว เอฟ ซี นี่รูดได้ทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชมบ่ได้ว่างหลักสิบหลักหน่วยดอกท่านผู้ชม มันไปได้หมด ไปได้หมดร้อยสิบหน่วยก็ไปได้หมด ถ้ามันเข้าหลักร้อยมันก็สิเป็นหลักหน่วยล่าง มันเป็นอย่างสั่นไหมท่านผู้ชมลาวพัฒนา มันบ่คือรัฐบาลไทยเด้ มันไปได้เบิดไหมท่านผู้ชม ถ้าไปอยู่หลักร้อยก็จะเป็นของหลักหน่วยล่าง จังสั่นเด้ท่านผู้ชม มันก็โหลดได้ไหมท่านผู้ชม พี เอฟ ซี สูตรที่หนึ่ง วิ่งรูดห้านะคะ มักสูตรใดก็เลือกเอาสูตรนั้นท่านผู้ชม สูตรที่สองวิ่งรูดเจ็ดตัวเดียว ท่านใดที่มักเลขตัวเดียวท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวเด้อท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเปลี่ยนซื้อแล้ว เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เพราะว่าจับกอดข้อกันมันบ่มาเด้อท่านผู้ชม แยกเลยท่านผู้ชม ถ้ามาก็ ไปคนละทาง อย่างเช่นถ้าหกมาอาจจะไปบนหรือล่าง ถ้าสองมาก็อาจจะไปบนหรือล่างบ่ได้กอดข้อกันมาจักเทียไหมท่านผู้ชม ตั้งแต่ที่แอดมินหนูหน่อยว่างมากเลยจับแยกไปเลยเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเด่นสองตัวมาตัวนี้มาบ่อยบ่อยมากๆเลยท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่นหกกับสองแคปหน้าจอเอาด้วยค่ะเด้อ เด่นเดินดียี่สิบเอ็ดงวดติดนี่ท่านผู้ชม เด่นเดินดียี่สิบเอ็ดงวดติดนี่แอดมินหนูหน่อยก็เห็นใต้คอมเมนต์บ่รู้ว่าเพิ่นถามอันใดเนาะค่ะเนาะ อ่าแม่นอีหลีบ่แอดมินหนูหน่อยอย่าตัวเด้เห็นคอมเมนต์ใต้คลิป นี่ล่ะท่านผู้ชม คลิปที่แอดมินหนูหน่อยลงเด่นเดินดีนะ ยี่สิบสองงวดติดนะคะ สามตัวมาหนึ่งตัวนี่ท่านผู้ชมบนล่างนะคะสามตัวมาหนึ่งตัว เลขเด่นสามารถกอดคอกันมาได้นะคะมีบางงวดอยู่ท่านผู้ชมที่กอดคอกันมาสามตัวมาได้หนึ่งถึงสองตัวคุณเด้ท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อทุกคลิปแอดมินหนูหน่อยว่างท่านผู้ชม ไม่มีโกหกนะคะอันไหนเข้าก็ว่าเข้าอันไหนหลุดก็ว่าหลุดพูด ไปตามความเป็นจริงเด้อท่านผู้ชม สงสัยอีหยังก็โทรมาถามได้ท่านผู้ชมบ่มีโกหกบ่ได้เฮ็ดคลิปเอาแต่ยอดวิวได้ท่านผู้ชม เอาความจริงมาเล่าให้กันฟังแล้วก็แนวทางมาลงให้ดูให้ได้พิจารณามักกะจัดขัดกะพานเด้อท่านผู้ชม มักกะจัดขัดกะพานท่านผู้ชม เลขติดบนล่างเนี่ยท่านผู้ชมก็เดินดีคือกันเขาแน่รุดแน่ บางงวดก็จับวินกันได้เนี่ยท่านผู้ชม บางงวดก็เป็นคู่จิ้นกันจับวินกันได้งวดที่ผ่านมาก็จับวินกันได้งวดนี้ก็บ่รู้ว่าสิจับกันได้บ่ ถ้ามาสูตรหนึ่งก็ไปบนสูตรหนึ่งก็ไปล่างจังซั่นนะท่านผู้ชม มันก็บอกบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ ของแบบนี้มันก็อยู่ที่ดวงท่านผู้ชม ไผดวงดี จับตัวเดียวเพิ่นก็ถูกแล้วท่านผู้ชมเจ้าของดวงบ่ดีซื้อเป็นยี่สิบตัวก็บ่ถูกไหมท่านผู้ชมช่วงนี้แอดมินน้อยก็ดวงบ่ดีเด้ท่านผู้ชมบ่มีดวงบ่แม่นดวงบ่ดีบ่มีดวงท่านผู้ชม ซื้อเลขก็บ่ถูกหลายงวดแล้วคือกัน ส่วนมากสิเจาะเป็นสายเจาะพอเจาะบ่เข้าแล้วมาหลุดหลุดน้ำเพิ่นเลขเพิ่นเข้ามาซุงวดซุงวดพอมาหลุดน้ำเพิ่นแน่เจ้าของมาหลุดหมดทุกโตหลุดจ่อยท่านผู้ชมบ่มีดวง บ่มีโชค ดวงไผดวงมันเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ถ่ายคลิปเช่นเคยท่านผู้ชมสั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทล้างหน้าถูตัวได้นะคะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนและขาวชะงุมขาวชะงุมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดโมโน ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณสลายไขมันนะคะยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะมาสั่งไปใส่เด้อท่านผู้ชมหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาทสองชิ้นขึ้นไปแอดมินน้อยส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะเอาท่านผู้ชมคลิปนี้ยาวแล้ว แอดมินน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ